จดหมายเหตุของจีนระบุไว้ว่าแผ่นดินสุวรรณภูมิในอดีตก่อเกิดจากการรวมตัวกันของเหล่าชาติพันธุ์จำนวนมากจนเป็นที่เรียกขานกันว่าสยามประเทศ อยุธยาในอดีตเป็นเมืองท่าจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมารวมตัวกันจนเกิดเป็นการผสมผสานทางชาติพันธุ์และวัฒนธรรมและแม้จะมีหลากหลายชาติพันธุ์แต่ก็ยังสามารถอยู่ร่วมกันเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตาของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
นอกจากคนพื้นถิ่นที่อยู่แล้ว จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ จะเป็นมอญจะเป็นลาวจะเป็นเขมรก็ตาม จะมีกลุ่มชาติพันธุ์อีกกลุ่มหนึ่งที่เดินทางมาจากต่างประเทศ จะเป็นคนจีน กลุ่มชาติพันธุ์มาจากประเทศจีน จะเป็นของแขกเปอร์เซีย หรือว่าแขกอินเดีย หรือชาวยุโรป มาที่อยุธยาเพื่อการค้าขาย
สู่ภารกิจแห่งการคุ้มครองและพัฒนาเมื่อกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ร่วมลงสัตยาบันกับองค์การสหประชาชาติในด้านการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนพื้นเมืองอนุสัญญาขจัดความเหลื่อมล้ำการดูแลกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะการดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์วัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ให้อยู่สืบไป
ตรงนี้เป็นภารกิจหน้าที่อันหนึ่ง แล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยได้ตั้งหน่วยงานที่เรียกว่าสำนักงานชาติพันธุ์ กิจกรรมชาติพันธุ์ขึ้นในกระทรวง เพื่อสนองตอบกับที่รัฐบาลได้ไปลงสัตยาบันกับองค์การสหประชาชาติ
ปัจจุบันทั่วโลกมีความตื่นตัวในการดูแลกลุ่มชาติพันธุ์ของในแต่ละประเทศของตนเองเช่นเดียวกับประเทศไทยที่ต้องการให้วัฒนธรรมประเพณีและอัตลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์ได้สืบทอดต่อไปและยังมีสิทธิทางวัฒนธรรมรวมทั้งการดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ของตนเอง